ไม่ว่าผู้ชาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่พวกชอบความเร็วใช้ชีวิตตามใจชอบออกตัวชิงไฟตามไฟแดง และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือจะเป็นพวกนักล่าใบปริญญา จันทร์ถึงศุกร์อ่านหนังสือเสาร์อาทิตย์เรียนพิเศษว่างๆก็ทำขนมเค้ก ใช้ชีวิตอยู่แต่ในกรอบ และใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ชอบเรียนรู้อยากจะเป็นช่างชอบทำอะไรด้วยตัวเองส่วนอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็นลูกค้าของไอ้ช่างกลุ่มเมื่อกี้เนี่ยแหละ แต่ช่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่กลายเป็นช่างเนี่ยมันจะมีอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ท้อแท้กลางทางจนเลิกทำ ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีความมานะแล้วก็จะทำได้จนสำเร็จจนกลายเป็นช่าง แล้วมาดูกันว่าไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันทำไม่สำเร็จเพราะอะไร อย่างเรื่องง่ายๆอย่างผมจะทำให้ดูเนี่ย เรื่องคาบูเนี่ย คนส่วนมากเวลาไล่นมหนูเนี่ย แต่ละเวลาคาบูเป็นหาไล่ไม่ลงเนี่ย ก็จะมาก็จะล้าง แล้วก็จะดูอยู่แค่เนี้ยนมหนูสองตัว แต่บางทีประกอบไปแล้วรถก็ยังไม่หายสะดุด แต่ไม่มีใครนึกถึงตรงนี้เลย นี่ จุดตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเสื้อนมหนู เห็นไหม ใครที่กำลังท้อแท้อยู่ หรือว่าไงนะ ใครที่กำลังเจอกระบูที่ว่าไล่ไม่ลงแก้ไม่หาย ไล่หนูหรือว่าอะไรเงี้ย หรือว่าล้างกระบูแล้วก็ไม่หาย หรือว่าจะเป็นการไล่กระบูไล่น้ำมันอะไรพวกเนี้ย สองตัวเนี้ยไม่พอครับ ต้องนี้ด้วย